หลังจากที่ตอนนี้เจ้าเครื่องตัดเลเซอร์ เราก็จะมาตัดงาน เรียบร้อย อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็คืองานสามห่วงนะครับ งานสามห่วงครับ กับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็มีงานมาสี่ห้าเหรียญนะครับ วันนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้ให้เพิ่นก่อนนะครับ เหรียญนี้เพิ่นต้องการแบบสามห่วงนะครับนะ แบบสามห่วง ต้องการแบบสามห่วงนะครับ เดี๋ยวเขาจะจัดให้ แต่ไอ้สามห่วงนี่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับนะ บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใด บ่ค่อยมีลูกค้าสั่ง ก็ได้เฮ็ดประมาณอยู่สักสองสามองค์นะครับ ที่ผ่านมาประมาณ 2-3 เดือนนี่ ได้เฮ็ดประมาณสองสามองค์นะ เหรียญนี้เพิ่นว่าอยากได้เลี่ยมใส แต่ว่าอยากได้เป็นแบบสามห่วงนะครับนะ เป็นแบบสามห่วง เหรียญนี้ก็ไม่ทราบที่มานะครับนะ บ่รู้เป็นพระทางใดนะครับนะ เดี๋ยวก็สิจัดการให้เพิ่นครับ ก่อนอื่นก็สิไปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปลงคอมแล้วก็ไปวาดนะครับ ไปวาดรูปแบบนะครับนะ วาดรูปแบบ ลงมือกันเลยครับผม หลังจากออกแบบมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะครับนะ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็สิรูปแบบออกมาแนวนี้นะครับ รูปแบบก็จะออกมาแนวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวสิไปสั่งตัดด้วยเจ้าเครื่องตัดเลเซอร์นะครับนะ ตัดด้วยเครื่องตัดเลเซอร์ ลงมือกันเลยครับผม ก็สิได้แกนกลางนะครับ แกนกลาง แกนกลาง แล้วก็ได้ตัวฝากด ฝากด กดเรียบร้อยนะครับ กดเรียบร้อยแล้ว ฝากด กดไปเรียบร้อยแล้ว เหลือทำความสะอาดนะครับ ตัดออก แต่งออกจักหน่อยนะครับนะ ได้มาสองอันนะครับ นี่ก็จะไปทำการเข้าแกนนะครับ เข้าแกน เสร็จแล้วเราก็จะมาเดินน้ำยากันนะครับ มาเดินน้ำยากัน เดินน้ำยาหน้าหลังนะครับ ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ เดินน้ำยาเสร็จแล้วก็จะหนีบทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะมาเดินข้างหลังต่อ แล้วระหว่างนี้ก็ไปเตรียมฝาหลังนะครับ เตรียมฝาหลัง ครบสองฝั่งแล้ว นี่ก็สิเหลือ รอน้ำยาแห้งก็จะไปตัดขอบครับ รอน้ำยาแห้งก็ตัดขอบก็เป็นนั้นว่า 95% แล้วรอน้ำยาแห้งครับ หลังจากที่เฮาเดินน้ำยาหน้าหลังแล้ว เฮาก็สิมา น้ำยาแห้งดีแล้วนะครับ น้ำยาแห้งดีแล้ว ก็สิมาทำการตัดขอบนะครับ ตัดขอบด้วยพระเอกของเรานะครับ พระเอกของเราก็คือตัวเครื่องตัดเลเซอร์ นี่พระเอกของเรารออยู่แล้วนะครับ พระเอกของเรารอตัดอยู่แล้ว ตอนนี้เจ้าเครื่องตัดเลเซอร์เราก็กำลังทำงานอยู่นะครับ มาร์กไว้สามจุดแล้วนะครับ มาร์กไว้สามจุด ตอนนี้จะทำหลุมนะครับ เฮ็ดหลุมครับ เฮ็ดหลุม เฮ็ดหลุมไว้วางนะครับ เฮ็ดหลุมไว้วาง ทำหลุมไว้วาง เราก็จะมาตัดงานจริงกันเลยนะครับ อันนี้ตัดแท้นะครับ ตัดของแท้แล้ว โดยเจ้าเครื่องเลเซอร์ของเรานะครับ เราติดตั้งโปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่ง รอดู รอดู รอชมนะครับ เดี๋ยวออกมาเป็นจั่งใดคอยเบิ่งกันครับ อันนี้งานสามห่วงนะครับ งานสามห่วง อ๋อ เรียบร้อย มาดูกัน อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็คืองานสามห่วงนะครับ งานสามห่วงครับ ก็ปรับแต่งนิดหน่อยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม ใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เราจะไปขัดขอบนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อย เสร็จครบถ้วนกระบวนความนะครับ นี่เป็นเหรียญสามห่วงนะครับ เหรียญสามห่วงนะครับ เวลาเพิ่นแขวนเพิ่นก็สิแขวนลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็สิซี้ขึ้นมานี่ แขวนสร้อยนะครับ แขวนสร้อยที่คอ แล้วก็สองอันนี้สิขึ้นมานี่แหละครับ มานี่ปึ๊บนะครับ ตัวล่างนี่ก็สิห้อยพระต่อได้อีกนะครับ นะครับ นี่คือจุดประสงค์ของเพิ่นที่เฮ็ดสามห่วงนะครับนะ สามห่วง เราก็จัดให้นะครับ จัดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ งานใสครับ งานใสๆ ก็จัดไปครับผม เสร็จหนึ่งนะครับ